โอเคครับผม
Okay.
คลิปนี้นะครับทุกคน ผมก็อยู่ในเกม Heartopia นะครับทุกคน และคลิปนี้นะครับ ผมจะมาทำสิ่งที่ผมสงสัยนะครับ ก็คือถ้าผมเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งเล่นใหม่ และผมจะหาเงินโดยการตกปลาอย่างเดียวนะครับ เป็นชาวเลก็คือตกปลาอย่างเดียว หนึ่งชั่วโมง และขายปลาทั้งหมดที่ได้เนี่ย ผมจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตกปลาที่ว่าก็คือตกตามสไตล์ผู้เล่นใหม่นะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นใหม่ก็ตกทั่วไปเดินตามหาปลานะครับ ไม่ได้ขึ้นเรือ ซึ่งของที่ผมเตรียมไว้ก็มีทั้งเหยื่อนะครับ
Okay.
แต่จริงๆคือผมจะไม่ได้ใช้เหยื่อทั้งหมดนะครับ ก็คือจะตกตามสไตล์คนทั่วไปตกก็คือเดินหาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเจอก็ตก ถ้าเจอก็ตก แต่ถ้าไม่เจอจริงๆอ่ะ ผมค่อยหว่านเหยื่อนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าถ้าครบหนึ่งชั่วโมงแล้ว ผมจะขายปลาได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ยังไงคลิปนี้ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับ อยากดูต่อไปก็ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับว่าผมเนี่ยเป็นผู้เล่นใหม่จริงๆ ก็อันนี้คืองานอดิเรกนะครับ เพิ่งจะตกปลาเลเวลสองเองนะครับทุกคน ส่วนของที่เตรียมไว้ก็อย่างที่เห็นนะครับ คือมีเหยื่อตกปลาทั่วไปแล้วก็กล่องธรรมดานะครับ ก็อย่างที่บอกเลยว่าเหยื่อเนี่ยผมจะไม่ได้ใช้ตลอดนะครับ ก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าเดินเจอปลาเนี่ยแล้วมันอยู่ห่างไม่มาก ผมก็จะเดินหาไปเรื่อยๆนะครับ นอกจากว่ามันออกโซนไปไกลแล้วไม่เจอจริงๆเนี่ย ผมก็จะค่อยหว่านเหยื่อนะครับทุกคน เพราะว่าเราจะอิงตามชีวิตประจำวันของเรา ถ้าแบบว่าอยากจะลองหาเงินในการตกปลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแล้วเดินหาอย่างเดียว เพราะว่าคงไม่น่ามีใครอยู่แค่ริมริมขอบทะเลเนี่ยแล้วใช้เหยื่อตลอดใช่ไหมครับ ก็นั่นแหละเราจะอิงตามปกติของเราว่าถ้าไม่เจอจริงๆค่อยหว่านเหยื่อนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าผมจะได้ปลาเท่าไหร่บ้างนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน เรามาเริ่มเลยแล้วกันนะครับ หนึ่งชั่วโมงก็เดี๋ยวให้ดูเวลาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็คือประมาณหนึ่งทุ่มสิบเก้านะครับ โอเค เดี๋ยวผมตั้งเวลาไว้นะครับทุกคนก็คือสองทุ่มสิบเก้า เดี๋ยวเผื่อไปสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าปัดเศษไปนิดหน่อยก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ ก็นี่สองทุ่มยี่สิบเลขสวยด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการตกปลาแล้วกันนะครับ
กวนตีนเลย
กวนตีนขมับแม่ง
เมื่อกี้กดผิดนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มใช้เหยื่ออันแรกนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอปลาออกมาเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้เราไม่เจอปลานะครับ เหมือนคิดว่าน่าจะสปาไม่ทัน <laughs> หมดหมดทะเลนะฮะโซนนี้เรากวาดเกลี้ยง เมื่อกี้โรยเหยื่อไม่ได้ ต้องตรงนี้ได้ไหม โอเคได้ อ่ะไม่ออก <laughs> โรยโรยเหยื่อมันไม่การันตีนี่หว่า ผมไม่ค่อยได้เยอะไม่ค่อยได้โรยนะครับเลยไม่ค่อยรู้นะครับ ขออภัยด้วย อีกรอบหนึ่ง ไม่ได้อีก อ่าดีมานะครับ ถือว่าตรงเมื่อกี้ปลามันเลือกกินนะ ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ปลาไม่เลือกกิน เหยื่อเปิ้ลก็กินนะอันนี้ กินง่าย โอเค ก็เมื่อกี้ผมออกจากโซนมานิดหน่อยนะ เพราะว่าเหมือนโซนท่าเรือมันเกิดไม่ทันจริงนะ ผมก็เลยแบบว่าออกมาโซนนี้หน่อยละกัน รู้สึกว่าโซนนี้ก็เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวสักพักถ้าหมดโซนนี้ผมค่อยกลับไปโซนนู้นละกันนะครับ ให้เวลาเขาได้ขยายพันธุ์หน่อย
Okay.
โอเคครับ ระหว่างผมตกๆอยู่ ผมก็ขึ้นเป็น อ่า รู้สึกว่าอดิเรกปลาผมเวลสามนะครับ อัพเลยแล้วกัน เพื่อให้อะไรมันสบายขึ้น อันนี้ผมไม่รู้คิดเป็นหรือเปล่านะครับ เหมือนตกง่ายขึ้นนะครับ ผมขึ้นมาแค่ระดับเดียวจากสองไปสาม ตกง่ายขึ้นเยอะเลยครับ อุ๊ยแล้วปลาเกิดเยอะขึ้นอันนี้เกี่ยวไหม อันนี้ผมไม่รู้ <laughs> ปลาเกิดรัวมากนะครับ เกี่ยวปะ อันนี้ใครเป็นผู้รู้ก็ช่วยบอกแล้วกันนะครับ ว่า มันมีผลไหมกับไอการที่เราทักษะอดิเรกขึ้นเนี่ย ปลาหมึกไม่เคยได้เลย ปกติผมคิดว่ามันแค่จะแบบให้ตกง่ายขึ้นแล้วก็ได้ปลาดีขึ้น แต่เนี้ย อยู่ๆปลามันก็เกิดหรือว่ามันเป็น timing ที่เวลาปลามัน reset เยอะพอดี เกี่ยวไหมหรือว่าเป็นที่เรียกให้ผมด้วย ช่วยบอกด้วยแล้วกันนะครับ ผมไม่รู้จริง ดูดิครับทุกคนเกิดรัวๆครับแต่ผมตกง่ายมากนะครับ แทบไม่ต้องเยอะเลยครับหมายถึงว่าแทบไม่ต้องไม่ต้องเล่นอย่างมันเยอะเลยครับ กดกดค้างยังได้เลยนะฮะ โอ้ โอเคครับ ตอนนี้ก็ครบเวลาที่กำหนดแล้วนะครับ กำลังจะหาปลาต่อพอดีเลย โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปดีกว่านะครับว่าผมเนี่ยได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ ปลาแม่อยากตกต่อจริงๆนะครับ และนี่นะครับก็คือปลาที่ผมตกได้ทั้งหมดนะครับในระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับสำหรับงานอดิเรกที่เลเวลสองขึ้นไปนะครับ สองถึงสาม ก็เอาตรงเลยว่า หนึ่ง กับสองเนี่ยผมว่าไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ แต่พอขึ้นเลเวลสามมาเนี่ยอย่างที่ผมเห็นคือผมก็เพิ่งขึ้นในคลิปนี้เหมือนกัน ตกปลาง่ายขึ้นเยอะเลย แถมปลามันมาเยอะด้วยไม่รู้ว่า เลเวลสามนี่มันเกี่ยวหรือเปล่านะครับ ใครรู้ช่วยบอกเลยกันว่าพอขึ้นเลเวลสามเนี่ยปลามันเกิดเยอะขึ้นอันนี้คือมันเกี่ยวไหมหรือว่าจังหวะ timing ผมเนี่ยปลามันเกิดพอดี โอเค ไม่รอช้านะครับ ขออนุญาตมานั่งคิดเลขปลาเลยครับว่าทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยผมตกได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ โอเค ขออนุญาตคิดเลขนะครับ ก็หนึ่งบวกสองบวกห้าบวกสิบสองบวกสามบวกสิบสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกเจ็ดบวกสองบวกสี่บวกยี่สิบสี่บวกหนึ่งบวกเก้าบวกยี่สิบสองบวกสี่ อุ้ยเลขสวยนะครับ ตองหนึ่งนะครับ ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตัวนะครับทุกคนก็อย่างที่บอกเลยว่าผมไม่สามารถสรุปได้นะครับว่าโดยเฉลี่ยเนี่ยเอาไปคิดได้ไหมครับว่าตัวหนึ่งใช้เวลาตกเท่าไหร่มันไม่ได้จริงๆเพราะว่าตอนเลเวลหนึ่งเลเวลสองเนี่ยมันตกยากมาก ถ้าเลเวลสามเนี่ยตกง่ายขึ้นเยอะแบบง่ายมากๆนะครับทุกคนแล้วก็ขอแนะนำเลยว่าปลาที่ยากที่สุดที่ผมตกมาตอนนี้นะคือปลานี่เลยครับทุกคนปลา Spot Fish นะครับทุกคน Spot Fin ขอไปปลา Spot Fin ตกยากมากบางทีขึ้นมาเป็นสีแดงเลยนะครับทุกคนตอนเลเวลหนึ่งเลเวลสองใครเจอปลาเนี้ยบอกเลยว่าเหนื่อยมากนะครับแต่พอเลเวลสามเนี่ยก็ง่ายขึ้นมาหน่อยส่วนปลาที่ตกง่ายสุดนะครับเป็นปลานี้เลยทุกคนปลาคัตสึโอะนะครับลองมาก็ปลาดาบเงินแล้วก็ปลานี้ก็ง่ายนะครับแต่ปลาเนี้ยเป็นปลาที่ง่ายแบบว่ามันขึ้นเร็วมากครับกดค้างได้เลยนะครับต่อให้เลเวลหนึ่งหรือเลเวลสองนะฮะพอเลเวลสามแล้วยิ่งง่ายทุกคนก็ประมาณนี้นะครับส่วนปลาหมึกนี่เป็นปลาใหม่ที่ผมเพิ่งได้ตอนเลเวลสามนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าถ้านำทั้งหมดนี้ไปขายเนี่ยจะได้เป็นเงินเท่าไหร่นะครับแบบว่าขายปลาสดๆเลยนะครับไม่แปรรูปนะครับทุกคนโอเคโอเคท่านผู้ชมผมดวงดีมากเลยนะฮะก็เจออัลเบิร์ตพอดีนะครับขออนุญาตขายปลาก่อนวันนี้อันนี้ก็รีบเดินจังเลยนะครับเปิดคลิปแป๊บนึงไม่ได้เลยนะฮะโอเคขายสิ่งของนะครับมาดูกันว่าจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับก็สรุปแล้วนะครับได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับทุกคนซึ่งอันนี้ถือว่า ผมว่ามันก็ ก็เยอะไหมมัน มันก็เยอะอยู่นะครับแต่ผมเคยไปดูคลิปคนอื่นผ่านมา
No.
สายอื่นเนี่ยสายพวกทำอาหารกับปลูกพืชเนี่ยรู้สึกว่าจะได้เงินมากกว่านี้นะครับแต่ที่บอกแหละอาจจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ยเลเวลน้อยด้วยแหละครับเพราะว่าผมเลเวลหนึ่งเลเวลสองไงเพิ่งจะมาขึ้นเลเวลสามเมื่อตอนไม่กี่สิบนาทีสุดท้ายไม่แน่นะครับว่าถ้าผมเลเวลมากกว่านี้ไปเรื่อยๆเนี่ยผมอาจจะตกได้ปลาที่เกรดสูงกว่านี้ราคาแพงกว่านี้หรือไม่ก็อาจจะทำให้แบบว่าตกง่ายขึ้นเร็วขึ้นและปลาก็จะเยอะขึ้นกว่านี้นะครับทุกคนเลยคิดว่าต้องรอดูไปเรื่อยนะครับว่าถ้าผมเดินทางสายตกปลาเนี่ยเป็นชาวเล <laughs> ตกไปจนสุดเนี่ยอาจจะขายได้มากกว่านี้นะครับทุกคนโอเคงั้นผมขออนุญาตขายเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็ต้องใช้เงินนะครับตอนนี้คือไม่รีบนะครับเพราะว่าถ้าปลามันจะใช้ทำนู่นทำนี่ค่อยมาหาใหม่ก็ได้นะครับทุกคนโอเคโอเคครับทุกคนสรุปท้ายคลิปนิดนึงแล้วกันนะครับก็บอกเลยว่าสรุปแล้วคือผู้เล่นใหม่เนี่ยไม่ควรหาเงินเป็นหลักโดยการตกปลานะครับถ้าใครแบบว่ารีบใช้เงินหรือว่าอยากได้เงินเยอะๆหรือเร็วๆเนี่ยแนะนำว่ามีอาชีพอื่นที่ได้เงินเยอะกว่านี้และเร็วกว่านี้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยไปสร้างบ้านมาแล้วเงินผมหมดนะครับผมจึงไปศึกษาวิธีหาเงินวิธีอื่นมาซึ่งมันได้เยอะเร็วกว่าตกปลามากนะครับทุกคนไว้ผมจะทำคลิปบอกในคลิปหน้าละกันแต่ถ้าใครแบบว่าชิลๆเนิบๆไม่รีบอยากเป็นนักตกปลาให้ได้เลยก็ชิวๆตกต่อได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าตกไปเรื่อยๆเนี่ยอนาคตนะครับถ้าตกเร็วขึ้นแล้วได้ปลาแพงขึ้นเนี่ยมันก็จะคุ้มเหมือนกันครับแต่ตอนนี้คือนานมากกว่าเราจะถึงขั้นนั้นนะครับพอกันแล้วคือถ้าต้องการใช้เงินจริงๆมีอาชีพอื่นที่ได้เงินเร็วกว่านี้นะครับยังไงเดี๋ยวคลิปอื่นผมจะมาทำคลิปสอนสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วกันนะครับว่าอาชีพอะไรหาเงินได้เร็วที่สุดนะครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงขอจากไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมกันจนจบเลยนะครับเจอกันคลิปหน้า
No.
ขอบคุณครับ